โอ้ โอ้ยละนอฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องลาย มาเสียดายพูดลดลวง ผู้เพิ่นละขาบหลวงขันไปแล้ว บ่เต้ามาขันไปแล้ว บ่เต้ามาบ่เต้ามา อะไรเด้ โอ้ยนอ โอ้ย ละนาม สิงหาคมข้าวเสาช็อกไปทั่ววงการ ปิดตำนานพระเอกหนังสื่อดังสะเทือนฟ้า สิงหาคมปี65วันที่18อาเอ็ดเกิดสะบันนอนนิ่งบ่กล่าวจาหาม ล่าครอบครัวพี่น้องพร้อมหมู่ล้านเลน เคยได้เห็นผลงานก้าวขานมานั่นลำ เคยได้ทำประโยชน์ไว้เป็นคณูปการหลายด้านคันหลายอย่าง สร้างผลงานต่อเรื่องสร้างผลงานต่อเนื่องให้คนหู ว่าทั่วไป บทแสดงรับไว้พระเอกใหญ่มากที่สุดพุทธมาเป็นรางวัลอเนกนั้นคณะเรื่อง สมบัติเฮืองเรื่องลุงทั้ง617เรื่อง เป็นพระเอกทุกเรื่องหลายแท้กลัวผู้ใด กินเนตรมุกพันทึกไว้เป็นพระเอกมากที่สุด เมื่อบูในโลกาหาผู้มาเทียมใด ขวัญใจไทยเข้าคังแต่เข้าหลังคังพ่อแม่ ซื้อเสียงดังแท้แท้ไผก็หูคู่สุคนลาพ่อตู้แม่ส้นไปผู้เพิงลาวงการ ลาพ่อตู้แม่ส้นผู้เคยเบิ่งผลงาน ลาสุคนในวงการและประชาชนพร้อม วันปีเดือนเวียนล้อมบ่จีหลัง หนอคงที เหลือคุณงามความดีเพิ่นได้เคยสั่งไว้ให้คนหูว่ากล่าวขานชินกร จึงขออะไรฐานคู่แห่งวงการ ซื่อสมบัติเมทะนีสิอยู่ในใจตัง หวังว่ากวนล้ำขาที่ออกมาคันเผยแผ่ แด่หัวใจน้อยๆอะไรทาน อยู่บ่เศร้า อาลัยท่าน อยู่บ่เศร้า อยู่บ่เศร้าว่าเด้น้องเอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ย ละนาม